ฟิลิปปินส์เราต้องไ e เยี่ยมล o u สาวขอละกดติ r ตามช่อดตอนะคะอันนี้ก็น้องอีปานะคะทุกคนเราก็จะ So, ทำกับข้าวฟิลิปปิน yeah, uh, ส์ This is a d o b o ฟิลิปปิน n e a d o b o ฉันกระเทียมต้มยำปลาเอปลาไปกินเลยเพราะง่อันนะะี้กระเหียมสุดใสเพราะง่แจกแป๊บฉันเนอะอันนี้นะคะดาริกไอไลท์ฉันบอกว่ากินกระเทียมมีผลต่อปราบนี่แต่สุขภาพริ้นนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องต้งยมยำของดิฉัน าตนะสหันตสีงกันยูทูบอนีก็มีชฟมฟิลิปปินส์เรียวฟิลิปปินส์ฟิลิปปินอดโบฟิลิปปินอดโบอดโบชิคเกนอดโบชิคเกนอดบฟิลิปปินโรเมลโรเมลชีนี่เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะส่วนดิฉันก็จะทําต้มยําปลาแล้วก็ราบหมู อันพริกไทยดำก็บรีซอบานนี่ื้บล็อกเปเปอร์ย่าบาคนไอตัวจูบานเวนวิโกทัวโรสมาร์เกรนกังไเดี๋ยวมาร์การนบัตเตอร์มาร์กรนแล้วบัตเตอร์สมันผ่านไปอันนี้ก็จะเป็นแบบอด obo สไตล์ไทยแลนด์สไตล์อ o b เพรว่าเครื่องุงก็จะไม่ครบแต่ว่าก็โบมีนเป็นดิน i t simple dish but very tasty What's up? Oh, I'm silly, I can't do it. I'm silly, I can't do it. How about me? Look, look ตัวเองต้องกระโดดด้วยเอออย่างนั้นแหละสังหักเป็นลม

มีฟอตต่อให้เลยใช่ไหมฟอตนั่งอ้าว oh, ใครแพ้ b ี b y f อ d โนไหมโน่โนโน่คุณคุณตาเดน he can fix you know tomorrow tomorrow อ้าวอ้าวพ่นพูนยัยอันนี้อืม r cheese baby f a better if you put this one here so that you can easily keep you but i don't know where is the part <laughs> <gasps> maybe missing i know there's something missing we have a picture together with baby No ปาร์ต <Party. S 2> ้ we have <ด> <laughs> ในท่าฉีกขาเหรอ <laughs> โอ้ไ oh ม oh, oh ่ก็ทำไมแทนแน่น่เอาเอามสิพิวเอาเอาไวกทำแพทย์เลยไม่ได้ืน position อ้ไอตนี่ยสูเอาเอา่เอมูเซมเซมคุณยายคุณ you know i can Ow, Because... ow, oh, oh, who who am i why are you a gymnast before gymnast now oh, i The or... show you now answer เอาติล่ะตีทางการมั้ยล่ะเอา đi, เอาแล้ว Đi ดิวัลโลวัลโลยัง <laughs> Not flexible. <laughs> <laughs> <What the fuck? laughs> oh, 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 <then>, <laughs>